เข้าง่ายๆนะครับเวลาทำนะเวลาเจาะปูนเสร็จจะเปลี่ยนเป็นดอกสว่านจะเปลี่ยนต่อพุกไขสว่าน เวลาเสร็จแล้วนะครับจะเจาะปูนอีกถ้าเปลี่ยนง่ายๆมีแค่นี้เราก็มาเจาะอีก แล้วเปลี่ยนเป็นดอกสว่านทำงานสะดวกขึ้นเยอะนะครับด้วยสว่านสามระบบ ทู in วัน ของ masaru ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำสว่านไขควงกระแทกไร้สายจาก masaru อีกหนึ่งตัวนะครับอ่ามาดูกล่องดูรอบด้านก่อน นี่เหมือนเคยนะครับกล่องเขาให้มาดีนะครับจะเครื่องมือรุ่นไหนก็ตามให้มากล่องแข็งแรงนะครับ หน้ากล่องก็จะมีที่เก็บนะแล้วตัวนี้เขาแถมมาให้นะครับก็จะมีดอกสว่านนะดอกสว่านเจาะไม้นะครับเจาะไม้เจาะเหล็กได้ลูกบล็อกนะครับเบอร์แปด ไขควงนะครับไขควงยาวแล้วก็ดอกไขควง อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ แล้วก็มามาดูภายในกล่องกันนะครับ ภายในกล่องก็ยังเหมือนเดิมนะเขาก็จะให้พวกใบรับประกันมานะครับให้เราลงทะเบียน คู่มือ การใช้งาน ภาษาไทยนะครับ และภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวสว่านนะครับตัวชาร์จและแบตเตอรี่นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับมีให้สั่งอยู่สองแบบคือหนึ่งก้อนนะครับกับสองก้อนหนึ่งก้อนจะอยู่ที่พันกว่าบาทนะครับสองก้อนก็จะเพิ่มอีกประมาณสองร้อยบาทนะครับจะได้สองก้อน นี่และแบตเตอรี่นะครับเป็นลิเธียมไอออนขนาดยี่สิบโวลต์นะครับ เช็คสถานะแบต ขนาดจุนะครับอยู่ที่สองแอมป์นะครับ ผมต้องลอง test ดูก่อนนะครับว่ายี่สิบโวลต์จริงไหมนะครับ มาดูกัน อ่าโอเคยี่สิบโวลต์จริงนะครับ วันนี้มีแต่มิเตอร์เล็กนะถ้าเป็นมิเตอร์ใหญ่ก็จะเห็นละเอียดกว่านี้นะ มีมิเตอร์เล็ก แล้วตัวชาร์จก็จะคล้ายๆกันมีไฟแสดงสถานะนะครับ เวลาถ้าเราใส่เราใส่ปุ๊บจะเป็นสีเขียวแต่ถ้าแบตชาร์จนะครับเอาไปเสียบปลั๊กชาร์จจะขึ้นสีแดงถ้าเต็มเมื่อไหร่ก็จะเป็นสีเขียวอีกนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องที่ผมแนะนำรุ่นนี้เพราะว่าอะไรนะครับเป็นสามระบบจริงแต่ที่ผมชอบคือการใช้งานสามารถถอดหัวได้เป็นไขควงคัดได้นะครับ ถอดหัวได้เพราะถ้าถอดหัวได้นี่ก็ลดละลดน้ำหนักได้หน่อยละเวลาใช้งานนะครับก็จะเบาลงไปอีก เจาะปูนได้เจาะไม้เจาะเหล็กได้หมดนะครับ หัวไขควงเป็นโลหะนะครับเป็นเหล็ก ทนทานแน่นอน ตัวนะครับออกแบบมารูปทรงถึกทนแข็งแรงตัวเครื่องนะครับทำจากพลาสติก พี เอ หก นะครับเหนียวแข็งแรงทนทานมีไฟ แอล อี ดี มาผมทดสอบให้ดู สวิตช์นะครับก็กดแรงได้ตามนิ้วมือนะครับ มีไฟ แอล อี ดี หมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ หรือแม้กระทั่งล็อกปุ่มให้อยู่ตรงกลาง กดไม่ได้เวลาล็อกนะหรือไปวางไว้ไหนนะครับกันโดนกด เช็คสถานะแบบ มียางกันลื่นนะครับมียางกันลื่นให้ที่มือ มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับแท้ไร้แปรงถ่านนะกดจะไม่มีประกายไฟออกมา แข็งแรงทนทานนะมอเตอร์นะครับอึดถึกทนแน่นอน เกียร์นะครับหรือนี่หรือเบอร์มีทั้งสองเบอร์นะครับมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ให้เลือกใช้งาน มีสามระบบนะครับมีขันน็อต นี่ขันน็อตไขควงปกติหรือแม้กระทั่งเจาะกระแทกเจาะปูนนะครับพวกนี้ นะครับเบอร์เป็นไขควงคลัตช์ก็มีให้เลือกถึงเบอร์สูงสุดนะครับถึงยี่สิบ นะ เราต้องการขันน็อตเอาน็อตจมมากจมน้อยนะครับหรือแรงบิดจะเอาเยอะขนาดไหนนะครับ รหัสโมเดลเครื่องนี้ครับคือ SCDI-105 นะครับความเร็วรอบนะครับ สองพัน อาร์ พี เอ็ม แรงบิดสูงสุดถึง แปดสิบห้า นิวตัน อัตรากระแทกนะครับ สองพัน บี พี เอ็ม นะครับขนาดปากจับดอกนะครับตัวนี้ สูงสุดนะครับสูงสุดที่ สิบ มิล ระบบคลัตช์นี่อย่างที่บอกไปมี ยี่สิบ เบอร์นะครับสูงสุด ยี่สิบ เบอร์เจาะได้ทั้งเหล็กปูนไม้นะครับ เป็นสว่านที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวเลยครับเพราะที่ผมชอบก็อย่างที่บอกตัวนี้สมมุติถ้าเราเจาะใช่ไหมเจาะปูนเจาะปูนเสร็จเราอยากใช้ไขควงเขาเปลี่ยนตัวนี้เวลาเราจะกลับมาใช้เจาะปูนอีกโดยที่เราไม่ต้องมานั่งหมุนเข้าหมุนออกนะครับเนี่ยบางทีเนี่ยสมมติถ้าปกติ ถ้าเราจะหมุนนะต้องหมุนหมุนปรับดอกเข้าหมุนปรับดอกออก อ่าถ้าจะเปลี่ยนดอกใช่ไหมเจาะปูนเสร็จจะเปลี่ยนดอกไขควงอะไรเนี่ยยุ่งยากนะครับที่สำคัญนะครับเมื่อถอดหัวไปแล้วนะครับมันจะเบาลง นะน้ำหนักก็จะเบาลงไม่ต้องไปแบกน้ำหนักเยอะนะครับ ถ้าใส่หัวมานะ ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับอ่าไปครับเดี๋ยวไปทดสอบการใช้งานกันเลยครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวมาทดสอบเรื่องงานปูนกันบ้างนะครับสำหรับผมนะเวลาผมทดสอบผมจะทดสอบงานที่มันจะต้องใช้จริงหรืองานที่ต้องแข็งแรงจริงนะครับผมทดสอบกับถนนนะถ้าทดสอบกับกำแพงบ้านผมว่าเข้าง่ายๆอยู่แล้ว นี่นะครับทดสอบกับขอบถนนเป็นปูนหล่อมันจะแข็งกว่ากำแพงบ้านอยู่แล้วมาทดสอบถ้าปูนหล่อพวกนี้เข้ากำแพงบ้านก็เจาะเข้าง่ายๆอยู่แล้ว ปรับโหมดเป็นโหมดกระแทกนะครับเป็นรูปค้อนนะ เจาะดู เข้าง่ายๆนะครับเวลาทำนะเวลาเจาะปูนเสร็จจะเปลี่ยนเป็นดอกสว่านจะเปลี่ยนต่อพุกไขสว่าน เวลาเสร็จแล้วนะครับจะเจาะปูนอีกถ้าเปลี่ยนง่ายๆนี่แค่นี้เราก็มาเจาะอีก เปลี่ยนเป็นดอกสว่าน ทำงานสะดวกขึ้นเยอะนะครับด้วยสว่านสามระบบ ทู in วัน ของ masaru ตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องน็อตกันบ้างนะครับอันนี้เป็นไม้แข็งไม้หนานะครับ ไม้ใหญ่นะมาดูลองเป็นหัวสว่านนี้ก่อนนะครับ นะ นี่น็อตยาวๆเลยนะครับ เจาะนะ จมเข้าไปง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเวลาเอาสะดวกนะ เผื่อเราถอดจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ นี่ง่ายๆ อืม นี่ง่ายๆเลยอ่าอย่างเงี้ยเวลาสมมติถ้าเราเจาะปูนใช่ไหมครับเจาะปูนดอกหนึ่งเวลาเราจะมาเปลี่ยนเป็นพวกไขน็อตนะครับเราก็ถอดมาเดี๋ยวมาลองไขพวกน็อตยาวๆอย่างนี้กันบ้างนะครับ มาดูนะครับแรงบิดนะ ว่าจะสูงเข้าง่ายไหมนะครับ ดู เข้าสุดง่ายๆนะครับ มาดูอีกตัว อ่านี่นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องงานเหล็กบ้างนะครับเจาะเสาเหล็กนะครับตัวนี้เป็นเสาหนาเสาใหญ่นะครับมาดูรอบกันเพราะพวกนี้ถ้ารอบมันไม่ถึงนะรอบไม่ดีแรงบิดไม่ดีเจาะเหล็กไม่เข้านะครับนี่ดูผมลองตัวสั้นให้ดูก่อนนะ เจาะง่ายๆไม่ยากนะครับ เจาะเข้าอยู่นะครับ เข้า มาเปลี่ยนเดี๋ยวมาดูพวกน็อตยาวนะเปลี่ยนเป็นน็อตยาวกันบ้างนะครับ นี่พวกน็อตหลังคานะครับ มาดูกันนี่ตัวยาวเลยนะ ตัวยาวผมต้องประคองนิดนึงหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดนะ นี่ทดสอบลองเจาะเหล็กดูมั่ง เปิด ปรับเป็นโหมดเจาะธรรมดา ลองเจาะดูนะครับ นี่อุ้ย เข้าง่ายๆนะ และแถม จะใส่หัวตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นหกเหลี่ยมนะใส่ตรงนี้ก็ได้หรือใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ